ให้เราทั้งหลายตั้งใจเช่นเคย การปฏิบัติ ความเตรียมพร้อมความตั้งใจ จะต้องปฏิบัติ จะต้องตั้งใจจะต้องเตรียม อยู่เสมอ เมื่อมีการปฏิบัติ เมื่อมีการงานแล้วก็มีการเตรียม งานอันใด ที่ทำด้วยความละละหลวมและความย่อหย่อน งานนั้นไม่มีผลมาก งานใดที่ทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยความเลื่อมใสทำด้วยความพอใจ งานนั้นย่อมมีผล เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ควรมองข้ามความตั้งใจความจริงใจเรียกว่าสัจจะความจริงใจ จะทำสิ่งใดก็ขอให้ตั้งใจทำจริงๆคนทำงานที่ล่าหลังรับคนงานเธอทำงานที่ ในเวลาเดียวกันที่มีผลงานผิดกัน เพราะแสดงออกทางจิตใจที่ การ เป็นผู้ควบคุมงานเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แสดงออกให้เห็นจริตนิสัยจริตเห็นต่างๆในการคุมงานในการปฏิบัติงาน เพราะฉะนั้นจึงมีการอบรมฝึกฝนจิตใจให้มีความกำลัง ให้มีกำลังความสามารถ ให้มีความฉลาด ให้มีความรอบรู้ ทั้งเหตุการณ์ทั้งเวลาทั้งการกระทำ เราทั้งหลายมีเวลา ในการปฏิบัติบางคนก็มีเวลาน้อย บางคนก็มีเวลาพอที่จะทำได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผู้ที่มีเวลาน้อยต้อง แบ่งเวลาทำการงาน อย่าคิดว่าเวลาไหนก็ได้ กาลัญญุตา ธรรมของสัตบุรุษท่านรู้จักการ ท่านรู้จักประมาณประมาณยุตารู้จักประมาณให้เหมาะสมแก่การแก่เวลาแก่กำลัง ที่จะผลิตผลประโยชน์ออกมา อันนี้เป็นสิ่งที่แวดล้อมบริขารช่วยให้ความอำนวยความสะดวก ในการปฏิบัติ ของเรา งานใดๆทุกชิ้นถ้าเราทำ ด้วยความเหมาะสมแล้วย่อมมีผลสำเร็จ แสดงออกมาในทางที่ ไปในทางที่ก้าวหน้า เข้าสู่เป้าหมายและความเจริญที่เราทั้งหลายต้องการ เพราะฉะนั้นเราควรพยายามโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในการที่รักษา ในการที่วิจัยตรวจตรองดูจิตใจของเรา เพื่อให้ได้รับการอบรม จากหลักธรรมที่แท้จริง คือสติ เข้าไปช่วยเหลือรักษา ให้จิตได้รับการอบรมเพื่อประโยชน์แก่ความสงบ เพื่อปลดปล่อยอารมณ์ที่มาก่อกวน ที่เคยก่อกวนมาแล้ว กำลังก่อกวนอยู่ ให้หลุดพ้นออกไปจากจิตใจของเรา เพราะถ้าเราไม่มีสติเข้าไปช่วยเหลือแล้ว ไม่มีธรรมอื่นที่จะช่วยเหลือจิตใจได้ สติ จึงเป็นเครื่อง มีอุปการะ ในการงานการกระทำทุกประเภท จิตใจถ้าสติไม่สมบูรณ์แล้วใช้การใช้งานไม่ได้ เรียกว่าคนเสียสติบ้างคนเสียจริตบ้าง ถึงแม้ว่าส่วนอื่นจะยังดีสมบูรณ์ทุกอย่าง ถ้าสติไม่ดีอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีความหมาย ในความก้าวหน้าความสุขความเจริญของชีวิต จะอยู่ในโลกเจริญก็ตามจะเกิดในตระกูลเจริญก็ตามจะอยู่ในพรรคพวก สังคมที่เจริญก็ตาม ตัวเองสติไม่สมบูรณ์เท่านั้นนะ พึ่งอะไรไม่ได้สักอย่าง เราทั้งหลาย ที่มีสติเป็นปกติ สามารถที่จะบำรุงให้เจริญได้ ให้แก่กล้าได้ เราไม่ควรปล่อยให้ความ เลิ่นเล่อเผลอตัว มาทำลายสติของเรา เพราะเราทราบอยู่แล้วว่าความเลิ่นเล่อเผลอตัวที่เราปล่อยให้ลืมตัวนั้น เป็นตัวเหตุตัวมูลฐานตัวปัจจัย ความลืมตัวนี้เองเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่เราทั้งหลาย ผิดพลาดมาแล้ว เราทั้งหลายจะต้องผิดพลาดต่อไปอีกถ้าหากเราไม่แก้ไขในส่วนนี้ เพราะเป็นบริวารของอวิชชา ที่แสดงออกมาจากอวิชชา เป็นตัวหลักสำคัญยิ่ง เพราะอวิชชาเนี่ยสามารถผลิตผลออกมาได้หลายอย่าง ถ้าเราไม่รู้เท่า ก็เลยหลงเรียกว่าหลงสังขาร ผลิตออกมาสังขารปรุงแต่งให้ เราไม่รู้ตัว ให้เราไม่ได้กลับมาสนใจในจิตใจของตัวเอง อาจจะว่าเรารู้ก็ได้ แต่มันรู้บริวารของอวิชชา บริวารของสังขาร ที่มันปรุง เพื่อสนับสนุนอวิชชาความหลงตัวลืมตัวเองให้มากขึ้นเพิ่มขึ้น ก็ได้ เพราะฉะนั้น คำว่าวิชาในที่นี้ อย่างน้อยก็คือสติ มาในรูปสติความรู้ตัวก่อน เพื่อทำลายความไม่รู้ตัว เมื่อเรารู้ตัวแล้วสิ่งใดที่เกิดขึ้นในตัวของเราเอง โดยทาง ที่ชอบธรรมหรือไม่ชอบธรรม เราก็จะได้รู้จัก แต่จะรู้ขณะเดียวครู่เดียวบางทีอาจจะรู้แต่ มันก็ทุกข์เกิดขึ้นรู้แต่ทุกข์แต่เราก็ไม่สามารถไปรู้เหตุ เพราะอะไรเพราะเราไม่มีสมาธิ ที่รักษาสติรักษา ความเพียรของตนเองให้ได้กำกับ เพื่อจะได้รู้ถึงเหตุถึงปัจจัยที่เกี่ยวเนื่องกัน เพราะฉะนั้นการทำสมาธิจิตให้สงบได้นานที่ได้ดูหมายความให้เราได้ดูตัวของเรานานๆนั่นเอง เปรียบเหมือนภายนอกเรารู้จักคนบางเห็นบางคนเห็นต่อหน้าใหม่ๆในช่วงระยะแรกมันก็ดีทั้งนั้นน่ะ การพูดจาก็ดีการทุกอย่างมารยาทก็ดีดีทั้งนั้น แต่เมื่อคบกันไปนานๆแล้วจึงรู้ เหมือนกับธรรมชาติ ของที่แท้กับของปลอมเหมือนกับเงินปลอมหรือทองปลอม อาจจะเป็นของที่ดีกว่าของแท้ก็ได้เมื่อพบกันใหม่ๆ เมื่อเห็นใหม่ๆถ้าเราไม่ได้ศึกษาหาความรู้มา แต่ก่อนแล้วเราอาจจะหลงเข้าใจผิด ชั้นใดก็ดีอารมณ์ทั้งหลายซึ่งเกิดในจิตก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากเรา รู้เฉพาะระยะหนึ่งเช่นว่าทุกข์เกิดขึ้นเราก็รู้อยู่ว่าทุกข์ เมื่อไม่รู้เหตุรู้ปัจจัยเราก็ไม่สามารถจะหลีก ออกจากทุกข์ได้ เราก็จำเป็นจะต้อง ยอมรับเพราะอะไรเพราะความไม่รู้นี่เองตัว เหตุสำคัญ ความไม่รู้เหล่านี้แหละ เป็นบริขารบริวารของอวิชชาทั้งนั้น ที่เหตุเป็นเหตุเป็นปัจจัยทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ริเริ่มแต่เรายังไม่มี ปัญญาสามารถจะทำลายตัวอวิชชา อันตัวรังใหญ่ได้ เหมือนกับเราไม่สามารถกำจัดความมืดเหมือนกับดวงอาทิตย์ได้เราก็เพียงแต่เอาดวงไฟมาใช้ในเฉพาะขอบเขตที่เราทำงาน ก็ยังดีกว่าเราปล่อยให้มืดรอดวงอาทิตย์ส่วนเดียว แต่ชั้นใดก็ดีถึงแม้ว่าเรายังไม่บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษปัญญาดวงใหญ่ เราก็ควรใช้สติซึ่งมาช่วยเหลือเราในจิตใจในเฉพาะปัจจุบัน เมื่อสติระลึกได้ระลึกเข้ามารู้ตัวเป็นสติที่ชอบ อยากพิจารณากายก็ตามรู้กายก็ตามจะรู้จิตก็ตาม คำรู้ตัวรู้ได้ทั้งสองอย่าง ถ้าเราอยากจะรู้เป็นสิ่งที่ยืนยันหลักฐานที่เราเห็นได้โดยตาคือให้รู้กาย กายก็มีทั้งกายนอกกายในเรียกว่ากายในกาย กายนอกที่สิ่งที่เราเห็นด้วยตาของเรา ส่วนกายนั้นกายในนั้น เราเห็นด้วยสัญญา ที่เคยเห็นคนอื่นสัตว์อื่นเช่นเราเห็นกระดูกเห็นตับเห็นไตที่เรายังถึงแม้ว่าเรายังไม่เคยเห็นด้วยตาธรรมดาก็ตาม แต่เราก็เชื่อแน่ว่าสิ่งเหล่านี้มี เห็นคนอื่น สิ่งที่อื่นเราเห็น เขาผ่าเขาตัดสิ่งใดมีอะไรส่วนไหนอะไรหรือเห็นรูปที่เขาเขียนไว้ เราก็สามารถเอาสัญญาอันนั้นมากำหนดเพราะสิ่งเหล่านี้ มันเป็นมันตรงกับความจริง สิ่งเหล่านี้เราจะศึกษาให้เป็นธรรมให้เกิดความสลดสังเวชก็ได้ ถ้าเรามีสติอันถูกต้อง จะเป็นช่องทางให้เกิด ความพ้นจากทุกข์ก็ได้ แต่ถ้าหากสติของเราไม่ดี เราก็ไม่สามารถที่จะใช้ความเห็นในส่วนนี้ให้เกิดประโยชน์ มีแต่อวิชชา ให้เกิด ปัจจัยสังขารปรุงแต่งไปในทางให้เกิดความหลง เกิดความชอบใจ เกิดความดีใจในสิ่งที่ตนหลง และเกิดความเกลียดเกิดความชังไม่พอใจในสิ่งที่ตนหลง ไม่รู้ความจริงในเรื่องนั้นอีก ทั้งเกลียดชังโดยไม่มีเหตุไม่มีผล หลงรักชอบโดยไม่มีเหตุมีผล ถ้าหากสติของเราทั้งหลาย เข้าไปกำกับช่วยเหลือแล้ว เราก็สามารถจะสอดส่องอันดวงสติอันที่ความระลึกอันนั้นแหละ สัมปชัญญะความรู้ตัว ดวงเล็กๆสองดวงเข้าไปทำงานด้วยกันนี่แหละ ควบคุมกำกับในระยะยาวนานเราก็จะได้รู้เหตุรู้ผลรู้ต้นรู้ปลาย ทางมาของสิ่งเหล่านั้น ยิ่งจิตใจสงบละเอียดไปเท่าไรแล้ว มันจะสร้างความ รู้ความสามารถเข้าไปเห็นจุดอ่อนของอวิชชาที่เราจะทำลายได้โดยง่าย เราจะเห็นส่วนลึกส่วนจุดอ่อนของมัน เราก็จะสามารถที่จะได้ดับอวิชชาซึ่งเป็นปัจจัย ให้เราหลง ปรุงแต่งเรียกว่าสังขาร สังขารนั่นอย่าไปเข้าใจว่ามันอยู่ในตัวหนังสืออยู่ในหลักสูตร หรืออยู่ตามที่เราทรงจำ ที่เราเรียนอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาระปัจจยาวิญญาณัง เราจะไปใจในหลักสูตรอย่างนั้นไม่ทันกิเลส อวิชชาในผมก็มีเมื่อเราหลง อวิชชาในขนก็มีอวิชชาในเล็บก็มี อวิชชาในหนังก็ดีก็มี เมื่อเราหลงผมมันก็เป็นสังขารในผมได้นะมันต้องเราไม่ต้องไปดูสูตรที่นั่น อวิชชาในขนในเล็บในฟันในหนังในเนื้อในเอ็นในกระดูกหรืออวิชชาในรูปอวิชชาในเวทนาอวิชชาในสังขารอวิชชาในวิญญาณ อวิชชาความไม่รู้เนี่ยมันตั้งตรงไหนก็ได้เราไม่รู้สิ่งใดมันก็เป็นอวิชชาเหล่านั้นสังขารเป็นเหตุให้หลงรักหลงชังในสิ่งนั้น เป็นเหตุให้ก่อกวนเป็นเหตุให้เกิดความเศร้าหมองให้มีทุกข์ ตัวตัณหาได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น สติความรู้ตัวก็ดีสติความระลึกก็ดีสัมปชัญญะความรู้ตัวสิ่งเหล่านี้เลยจะทำงานให้เรา จะชี้ส่องทางให้เรา เพื่อให้เราได้ดู ที่แรกอาศัยส่องทางที่ไฟเทียนเล็กๆก็ได้ แต่หากว่าเมื่อเราได้รับการปรับปรุงทนุบำรุงมันถูกต้องแล้ว ไฟดวงนี้ก็ จะมีกำลังเข้มแข็งสามารถรู้เห็นกว้างขวางได้ ให้ละเอียดลึกซึ้งไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นทางออกจากทุกข์ อันเป็นปฏิปทาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระอริยเจ้าก็ดี เราทั้งหลาย อย่าไปมองข้ามคิดว่าอยู่ที่โน่น อยู่กับพระอรหันต์อรหันต์โน่น มรรคผลอยู่กับพระอรหันต์ที่ท่านสำเร็จที่ท่านได้ หรือไปกำหนดโน่นอยู่ทั้ง ทั้งบนฟ้าโน่น หรือไปอยู่ที่โลกหน้า ไม่ได้มีอยู่ในจิตใจของเรา เราไปมองไกลเสียเกินไป หรือเรามองสูงเสียเกินไป หรือ สุดมือที่จะเอื้อมถึงสุดสติปัญญาของเราที่จะได้การ คิดอย่างนี้เป็นการคิดไม่ชอบเป็นความดำริไม่ชอบ ความดำริชอบที่เราจะต้องคิด เราจะต้องคิดไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน ไม่ทำลายตัวเราเอง จิตใจเราเอง เราคิดพยายามที่จะช่วย หาหนทางออกเรียกว่าเนกขัมมวิตก ความตรึก ความ ตรึกอันชอบ เนกขัมมสังกัปโปความดำริชอบดำริในทางที่จะออก ก่อนที่เราดำริออกเราออกจากอะไร เราก็ต้องอาศัยสติระลึกถึงตัวเรา ระลึกกายของเราระลึกจิตของเรา มันพัวพันหมกมุ่นอยู่ในสิ่งใด สิ่งใดเราเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เรา ไม่ชอบ ที่เราไม่ต้องการที่เราอยากจะหนี ถ้าเราไม่รู้แหละ เราก็ไม่มีทางจะหนีถ้าเราสำคัญว่าเราสุขแล้ว เราพอแล้ว เมื่อเรามองเห็นว่าเรามีความสุขเพียงพอเพราะเรามีรูป เพราะเรามีวัตถุเพราะเรามีเครื่องใช้ ถ้าจิตใจมองเห็นอยู่อย่างนี้แล้ว มันก็ไม่สามารถที่จะ เกิดเนกขัมมสังกัปโปได้ เพราะเหตุใดเพราะเรามีความสุขแล้วมีแต่ผูกมัด หมกมุ่นตัวในอยู่ในที่นั้นในสถานที่นั้นในสิ่งเหล่านั้น เหมือนกับคน เป็นโรคแต่ไม่รู้ว่าตัวเองมีโรค สำคัญว่าตัวเองไม่มีโรคไม่มีภัย แต่หมอเขาผู้รู้จักว่าตัวเองมีโรค เมื่อเจ้าของเขาไม่รับว่าตัวเขามีโรคเขาก็ไม่สามารถจะรักษาได้ เพราะว่าเขายังดีอยู่ เหมือนกับคนบ้าเขาว่า คนที่จะเอาคนอื่นไปรักษาเขาว่า คุณน่ะเป็นบ้าคุณไปรักษาคุณเนี่ยฉันไม่ได้เป็นบ้า เขาก็ทำร้องรำทำเพลงสนุก ร้องไห้บ้างหัวเราะบ้างตามของเขานะ ถ้าอย่างนั้นแล้วใครก็จะรักษาเขาไม่ได้เพราะเขาว่าเขาเป็นคนดี เนี่ยชั้นใดก็ดี เราทั้งหลายถ้าเห็นว่าเรามีความสุขแล้วอันเนกขัมมะสังกัปโปก็เลยไม่มีถ้าเราพิจารณาดูแล้ว ให้รู้ตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ว่าชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขัง เมื่อเรามีความเกิดแล้วเราก็ต้องมีทุกข์ ก็ต้องมีเมื่อเรามีความ เกิดแล้วเราก็มีความแก่ชราคร่ำคราเมื่อเรามีเกิดแล้วเราก็ต้องมีความโรคภัยไข้เจ็บ เมื่อมีความเกิดแล้วมีความแตกสลาย มีเมื่อมีความเกิดแล้วก็มีความกินเมื่อมีความกินแล้วก็ต้องมีความดิ้นรนหา เมื่อมีการหาแล้วก็ต้องมีความกระทบกระเทือนกัน มีความทะเลาะกันมีความแข่งแย่งกัน ก็ต้องมีความโลภความโกรธความหลง ถ้าเราไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่ ได้ศึกษาไม่ได้อบรมธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งทั้งเราทุกข์ ทั้งทุกข์ของเราก็ยังมีอยู่แต่เราก็ไม่รู้ว่าเรามีทุกข์ เพราะเหตุใด เวลาทุกข์เกิดขึ้น ทั้งที่มีอยู่แต่เราก็ไม่เห็น เวลา ทุกข์เกิดขึ้นก็มีแต่ทุกข์อย่างเดียวไม่มีสติกำหนดยับยั้งศึกษา ตั้งจิตให้มันเป็นหลัก ให้มั่นคง ส่วนที่มันเป็นจิตเป็นหรืออะไรเป็น ถ้าร่างกายมันเป็นจิตไม่เป็นเราก็เอาจิตเนี่ย มากำหนดทบทวนพินิจพิจารณา เมื่อก่อนนั้นมันไม่เป็นอย่างนี้ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เพราะเหตุใด มันมีอะไรเกิดขึ้น ผิดปกติ ถ้าเราทั้งหลายสนใจ พิจารณา เราก็จะได้มีเงื่อนไข เมื่อร่างกายมันเป็นนะจิตของเราเกิดความหลงเกิดความฟุ้งซ่านมันเป็นด้วยกับร่างกายที่มันเป็นเพราะอุปทานขันธ์ ถ้าเรามาพินิจพิจารณานั่นก็ส่วนร่างกายส่วนจิตก็ส่วนจิต ต้องรักษากำลังใจของเราให้ดีมีสติ ปฏิบัติสมาธิเจริญวิจัยยะ เหมือนในโพชฌงค์ที่พระอริยะทั้งหลายท่านท่านใช้แต่ก่อน สติสัมโพชฌังโคโคกัสสปะมยาสมดาคาโตนะเจริญสติขึ้นมา มาดำเนินพิจารณาเวลาป่วยไม่สบาย ต่อมาจากนั้นก็ทำเนี่ยมาว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌังโคโคกัสสปะมายาสมดาคาโต นะ แต่ก่อนท่านใช้ธรรมะเข้าไปช่วยเหลือเวลาเหตุการณ์เกิดขึ้นในร่างกายก็ตาม ในจิตใจก็ตาม ท่านสามารถรู้เหตุรู้ผลรู้ต้นรู้ปลาย รู้ที่มารู้ที่เกิดรู้ที่ดับ เลยท่านสามารถกำจัดอวิชชา ที่เป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร ในทางที่หลอกให้ลุ่มหลง เลยคล้ายกับรู้เท่าสังขาร ท่านไม่หลงสังขารสังขารส่วนไหนเป็นอะไรก็เป็นเรื่องของสังขาร ไม่รู้ว่าแต่สังขารว่าปรุงแต่งธรรมดาเท่านั้น ท่านยังรู้ว่าสังขารา อนิจจาอีก ท่านยังรู้ว่าสังขาราอนัตตาอีกนะ เมื่อสังขาราเป็นอนัตตาแล้ว มันก็เป็นของภายนอกเสียแล้ว เรื่องสังขารก็เป็นเรื่องของสังขาร มันไม่ใช่เป็นเรื่องอัตตา ที่เรา มีผัสสะเวมีเวทนาก็เพราะอาศัยตัณหา เพราะฉะนั้น เมื่อเรามาใช้พินิจพิจารณาแล้ว ตัณหาใน ในสังขารไม่มี ตัณหาในรูปมันไม่มี ตัณหามีแต่ในจิตที่มันสัมปยุต ถูกอวิชชาครอบงำเท่านั้น เมื่อจิตนั้นเพิกอวิชชารู้เท่าสังขารหมดแล้ว ตัณหามันจะไม่มีที่เกิด ไม่มีที่อาศัย ผลที่สุดสิ่งใดที่ทุกข์อะไรทุกข์ว่ามันเป็นของ เลื่อนลอยไม่มีเจ้าของ เหมือนกับแดดที่ไม่มีเจ้าของ เราทั้งหลายก็มีร่มมีที่อยู่อาศัยหมดแล้วมันก็เผาไปอยู่แต่ในข้างนอก นะ ชั้นใดสังขารไม่มีเจ้าของอวิชชาไม่มีเจ้าของตัณหาไม่มีเจ้าของแล้วมันเป็นวันยังค่ำก็จะเป็นได้จะไปยุ่งอะไรกับตัณหานั่น นี่แหละเราทั้งหลาย พยายาม ไม่เป็นสิ่งที่เหลือวิสัยก็ตั้งใจปฏิบัติ ดังกล่าวมาแล้วในเบื้องต้นให้ใช้ดวงไฟเล็กๆนี่แหละ เธอส่องทางเมื่อนาเก้านาเก้าแล้ว เรามีทุนแล้วเราจะขยายเท่าไหร่ก็ได้ดวงไฟให้สว่าง มีกำลังดีแล้วชั้นใดเราใช้สติ ใช้สัมปชัญญะความระลึกเข้ามา กายก็ได้จิตใจก็ได้สอดส่องธรรมอย่าไปส่องข้างนอก ส่องธรรมนี่แหละ เพื่อให้เกิดความรู้ตัวอย่าให้เกิดความมัวเมาหลงไหลตัวเราเองสำคัญตัวเราเองผิด เพื่อให้ได้มี สัมมาสังกัปโปเนกขัมมสังกัปโป อภยา อวิหิงสาสังกัปโป อภยาบาทสังกัปโป ไม่ดำริเบียดเบียนตัวเองไม่ดำริพยาบาทตัวเอง ดำริเบียดเบียนตัวเองพยาบาทตัวเองเพราะผลักทาเสียทีทุกข์ใจภายหลังเดือดร้อนเนื้อร้อนใจติเตียนตัวเองอยู่ตลอดเวลาเมื่อถึงคราวที่เสียเปรียบเขา ถึงคราวที่ทำอะไรไม่สำเร็จเสียเปรียบเปรียบกิเลสคำว่าเขาเนี่ยหมายถึงกิเลส เป็นคู่ต่อสู้ เป็นสิ่งที่ทำลายความสงบสุขของเรา ที่ไม่ให้เราสมประสงค์ เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายพยายาม อบรมอันสติกับสัมปชัญญะดวงเล็กๆนี่นะ ระลึกสอดส่องธรรม จะเอาใจก็ระลึกพุทโธก็ได้จะเอากายก็ระลึก อย่าให้มีเราต้องการทำลายอวิชชาในส่วนไหน ที่เราพอทำได้ก็ให้ตั้งตัวไว้นั้นซะก่อนเมื่อมั่นคงแล้ว วิชาเกิดขึ้นทำลายสิ่งหนึ่งได้แล้วสิ่งอื่นไม่เป็นของยาก มันก็คอยทำลายไปตามตามกัน เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว พากันกำหนดจดจำในใจนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์เราก็จะประสบพบเห็นซึ่งความสุขความเจริญ ทั้งปัจจุบันและเบื้องหน้าบรรยายมายุติแต่เพียงเท่านี้ก่อน